อ่ะไปเดินสำรวจบ้านไป <coughs> มาเยี่ยไปไหน โอ้บ้านใหญ่จังเลย จะไปไหนเดินสำรวจก่อนเนาะ เอาเดินสำรวจไปสำรวจไปสำรวจไป ไปไหนอ่ะ ไปไหน เดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนป๋า ไปเลยป๋าป๋าป๋า เดินสำรวจก่อนอ่ะไปไปห้องอ้วนดิห้องอ้วนดิไปห้องอ้วนไหม ไปดิห้องอ้วนไหม ห้องใครอ่ะป๋าห้องใครอ่ะ ห้องใครอ่ะห้องอ้วน ห้องอ้วน ไม่เอาไม่เข้าไปมาเอามาเอามานี่มานี่มานี่จะไปไหนนี่ออกมาออกมา มานี่มานี่มายี่มานี่มา เออไปออกไปอีกไปอีกไปสำรวจอีก สำรวจอีกไหมมาดิ ดูอะไรทำอะไรฮะ ฮะทำอะไรทำอะไร ไม่เข้าไปมานี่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 ไม่เข้านี่ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไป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  ไปนอกไปนอกไปนอกไปลงนอกไป เดี๋ยวสำรวจนอกดิสำรวจนอกดิ สำรวจบ้านดี โอ้บ้านใครเอ่ยบ้านใครเอ่ย นี่ทำอะไรอ่ะอ๋ออย่าไปกินเหล็กสิ อ่าเริ่มมองหาของเล่นแล้ว เข้าน้ำไหม ไม่เข้าไปนะไม่เข้าไปนะหนูไม่เข้าไปนะ ไม่เข้าไปไม่เข้าไปบอกว่าไม่เข้าไป ไปดูบ้านหนูไหมไปดูบ้านหนูไหม มายี่มายี่มา ไปดูบ้านหนูไหมบ้านหนูอยู่ไหนบ้านหนูอยู่ไหน สำรวจอะไรอีก มองหาอะไรมองหาอะไร มองหาอะไร เอาไปสำรวจไปสำรวจไป สำรวจไปสำรวจไปสำรวจไปสำรวจบ้านแล้ว สำรวจบ้านนะเออไปอย่างนี้แหละ ไปดูบ้านใหม่หนู นี่ไงบ้านใหม่หนู เนี่ย มาทางนี้มาทางนี้มายี่มายี่เอ้ยมายี่มายี่มายี่ อ๋อจะไปไหนอ่ะ อ๋อจะไปไหน จะไปไหน มานี่มานี่มานี่มา นี่มาเร็ว มานี่เร็ว มานี่ไม่ต้องมองหน้าเลย กินอะไร กินอะไร กินอะไรเอาทิ้งไม่กินอันนี้เขาไม่กินกัน อันนี้อันนี้มานี่ อันนี้เร็วไปไปไปเอาไปเอาไปเอาไป สำรวจบ้านใหม่แล้ว เอาเริ่มวิ่งแล้วเริ่มวิ่งแล้ว มานี่มานี่มานี่ทำอะไร หนูมานี่หนูมานี่หนูมานี่ โอ้พื้นที่กว้างจัง วิ่งตามสบายเลย <laughs> ทำอะไรทำอะไรทำอะไร สำรวจบ้านใหม่เหรอ ไม่เอาห้องอ้วนไม่เอาห้องอ้วนไม่เอา <coughs> ออกมา มาแล้วมาแล้วมานี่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 ไม่เข้าห้องอ้วนไม่เข้าห้องอ้วนออกมา เออไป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  เอาไปหาไปไปหาใคร ฮะหาใคร หาใครไม่เร็ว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  มานี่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 เขาจะกินกล้องเหรอจะกินกล้องเหรอเขาจะกินกล้องเหรอวันนี้จะกินกล้องเหรออ้าอ่าดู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 เอามานี่มานี่มานี่อันนี้เอาสายสายใหม่อันนี้อันนี้อันนี้มาเยอะมาเยอะ นี่เร็ว ไปไหนอ่ะ เอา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  ไปไหนอ่ะ มาแม่มาแม่ มาแม่ ปะปะไปละ ไปละ มานี่ปะมานี่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพาไป ทำรั้วปะ ไปเร็ว